สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม wittaya boonchum วิศวกรรังวัดชำนาญการสังกัดกองเทคโนโลยีสถานที่กรมที่ดิน วันนี้เราจะมาบรรยายเรื่องของการใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือว่า GIS นะครับสำหรับการบริหารจัดการที่ดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จัด ทำขึ้นเป็นตอนที่หกนะครับเป็นเรื่องของการนำเข้าข้อมูลรูปแปลงที่ดินจากโปรแกรม DOLCAD นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการส่งออกข้อมูลนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับมาเป็น polygon นะครับหรือว่ารูปปิดนะครับที่เป็นนามสกุล shape นะครับผมนะครับแล้วจากนามสกุล shape เราก็สามารถนำเข้าข้อมูลในโปรแกรม Quantum GIS นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปกันที่โปรแกรม DOLCAD กันเลย นะครับ เป็นออฟไลน์ นะครับ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม DOLCAD นะครับนะครับ คราวนี้นะครับอันดับแรกเราต้องไปค้นหางานก่อนนะครับเลือกงาน นะครับ แล้วก็มาที่ค้นหานะครับผมมีด้วยกันสองแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกแปลงแรกแล้วกันนะครับ นะครับคือรูปแปลงนี้นะครับ การส่งออกข้อมูลที่เป็นไฟล์ polygon dot shape นะครับ เเราส่งออกได้สองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับคือแบบนี้ การส่งออก ข้อมูล นะครับก็ใช้วิธีการส่งออก shape file ตัวนี้ได้โดยตรงนะครับผมนะครับ นะครับแล้วก็ส่งออกข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับเรื่องการส่งออกข้อมูลที่เป็นไฟล์ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมนะครับเอาตัวนี้ปิดไปแล้วกันนะครับ เราจะส่งออกทั้งหมดนะครับก็ให้ทุกท่านมาที่ตัวนี้นะครับพิมพ์รายงาน นะครับพิมพ์รายงาน นะครับแล้วก็เลือกภาพก่อนพิมพ์ นะครับ แล้วเราก็ ส่งออกทั้งหมด รอสักครู่นะครับ มันจะให้นะครับไฟล์ที่ส่งออกข้อมูลไปเนี่ยนะครับจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับเราก็เลือกที่เก็บนะครับว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับสมมติว่าขอเก็บไว้ในที่นี่แล้วกันนะครับ แล้วลองพิมพ์ว่าแปลงที่ดินในกอแล้วกันสมมติว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินในกอ โอ้ยพิมพ์ผิดหมดเลย โอเคแล้วก็กดเซฟครับ แล้วพอส่งออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปิดโปรแกรมได้เลย นะครับยังไม่ได้ส่งออกนะครับรอแป๊บนึง โอเคส่งออกเรียบร้อยนะครับ เรากดปิดโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตานะครับไฟล์ที่ส่งออกมานะครับว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ผมเลือกที่เก็บก่อน นะครับ เนี่ยครับหน้าตาของไฟล์ทั้งหมดที่ส่งออกมานะครับ ก็มีทั้งหมดหลายไฟล์ด้วยกันนะครับสิบเก้ารายการด้วยกัน นะครับ ตัวที่เราเลือกใช้ในการนำเข้านะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับเป็น polygon นะครับคือรูปปิดนะครับคือรูปแปลนที่ท่านไปรังวัดมานะครับ dot แนะนำสกุลที่เป็น shape นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นำเข้านะครับ ก็นี่พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปโปรแกรม Quantum GIS กันเลยนะครับ เวลานำเข้านะครับรูปแปลงที่เป็นข้อมูลประเภทแบบเวกเตอร์นะครับหรือว่ารูปปิดเนี่ยนะครับ ช่องทางในการนำเข้าก็ได้เรียนในคลิปที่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 สามกันไปแล้วนะครับช่องทางในการนำเข้า ก็มาที่ add vector layer นะครับ กดไปนะครับแล้วก็ browse หานะครับที่เก็บข้อมูลที่เราส่งออกจากไฟล์ DOLCAD นะครับ นะครับ ผมมาที่การนำเข้าไฟล์ DOLCAD แล้วเลือกแปลงหนึ่งศูนย์สองห้านะครับ เราเห็นนามสกุลแล้วก็รูปปิดแล้วนะครับนามสกุลที่เป็น shape นะครับผมนะครับเราก็เลือกแล้วกด Open นะครับแล้ว Open อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่ารูปแปลงนะครับเราก็มาใน layer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการลอง zoom to layer ดูนะครับว่า รูปแปลงที่เราปรากฏเนี่ยปรากฏอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนำเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับทำให้รูปแปลงนะครับโปร่งแสงนะครับให้เหลือแต่เส้นขอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลวดลาย กันนะครับว่ารูปแปลงที่ท่านไปรังวัดมาเทียบกับภาพถ่ายทางอากาศของกรมที่ดินเนี่ยภายในภาพถ่ายอากาศเป็นยังไงนะครับ มาที่ property นะครับเราจะทำให้ภายในนะครับโปร่งแสงนะครับมาเลือกที่สไตล์นะครับเลือก Simple Fill นะครับ Fill Style นะครับเปลี่ยนจาก Solid เป็น No Brush นะครับเราจะไม่ระบายสีข้างในมันนะครับ นะครับ Outline นะครับเราเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีชมพูนะครับตามข้อตกลงมาตรฐานที่ หน่วยที่ดินของรัฐนะครับตกลงกันไว้นะครับว่าเป็นถ้าเกิดเป็นเรื่องของกรมที่ดินนะครับให้เป็นเส้นสีชมพูนะครับ แล้วลอง apply ดู นะครับขอความหนาอีกนิดนึงนะครับเราก็ไปที่ outline y นะครับเพิ่มความหนานิด แล้วก็ apply นะครับได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วก็กดโอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาเข้านะครับภาพถ่ายทางอากาศของกรมที่ดินเข้ามาดูลวดลายข้างในดูว่าท่านที่ไปรังวัดมานะครับมันตรงกับลวดลาย ในภาพถ่ายทางอากาศหรือเปล่านะครับช่องทางในการนำเข้าภาพถ่ายก็มาที่ตรงนี้นะครับ Add Raster Layer นะครับ ไปเลือกระวางภาพถ่ายเป็นห้าสองสี่สองนะครับห้าสองสี่สองทวนของเก่าด้วยนะครับเนี่ยห้าสองสี่สองนะครับมีสองไฟล์ด้วยกัน นะครับเราจะเลือกนามสกุลที่เป็น zip นะครับแล้วก็ Open นะครับภาพถ่ายเรามาแล้วเราโยกภาพถ่ายไว้ล่างสุดเลยนะครับ แต่คราวนี้ปัญหามันก็คือว่าเวลานำเข้าภาพถ่ายแล้วนะครับมันชอบวิ่งไปอยู่ใน ซี ไอ เอส อื่นนะครับเราต้อง เอ่อ เปลี่ยนแก้ไข ซี ไอ เอส ของภาพถ่ายนะครับให้มันตรงกับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็เลือก Property นะครับ ใน General นะครับแถบ General นะครับก็เราก็ทำการเปลี่ยน ซี ไอ เอส นะครับเป็น อี พี เอช จี สองสี่ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ อี พี เอช จี สองสี่ศูนย์สี่เจ็ด เนี่ยก็คือ Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม ศูนย์สี่เจ็ด North นะครับเรากดโอเคนะครับลอง Apply ดู นะครับมาแล้ว นะครับ โอเคดูจากลวดลายแล้วนะครับก็โอเคท่านที่ไปรังวัดมาก็ ถูกต้องนะครับเทียบลวดลายแล้วนะครับ สรุปนะครับ การส่งออกข้อมูลไฟล์ DOLCAD นะครับจากโปรแกรม DOLCAD นะครับเราจะส่งออกมาในรูปของ Polygon นะครับนามสกุลที่เป็น shape นะครับหลังจากนั้นเราก็นำเข้าในตัวโปรแกรมนะครับ Quantum GIS แล้วก็เรียกนะครับภาพถ่ายทางอากาศนะครับออกออกมานะครับเพื่อดูลวดลายข้างในของมันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามนะครับในตอนต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ